ก็ที่ถ้ำหลวงเชียงดาวครับ ทางเข้าก็จะมี วัดเก่าแก่อยู่ที่นี่ ถ้ำอยู่ด้านโน้นครับ ไปกันครับ นี่ถึงทางเข้าแล้วครับ
ได้กันได้กัน
ทางเข้าก็จะมี เข้ามาในถ้ำแล้วครับ เย็นเจี๊ยบเลย ทางเดินข้างใน มาก็จะมีพระพุทธรูปโบราณ สมัยล้านนา ใช่ไหม อันนี้จะสร้างขึ้นตั้งแต่ยุคล้านนาดูศิลปะ วัฒนธรรม มีสองทางให้เลือกครับ ทางซ้ายด้านนู้นจะเป็นแบบมีไกด์ นำเที่ยว ค่าตะเกียง200แต่เส้นนี้เดินเองได้มีไฟฟ้าตลอด หินงอกหินย้อย โอ้ทางคือทางไปดวงจันทร์เนาะ อันนี้เขาทำเอาหรือว่าเป็นเอง เกิดขึ้นเองตามธรรมชาติ สวยดีว่ะ ข้างในก็กว้างดีอยู่ สวยว่ะ ก็มาสร้างไว้อะ อยู่ในซอกหินเลย นี่คือตัวอะไรครับใครรู้ช่วยบอกที อยู่ที่ถ้ำหลวงเชียงดาวนะ เขาเรียกตัวอะไร เพิ่งเคยเห็นเป็นครั้งแรก